ครับ งานวันนี้นะครับก็เกินคาดมากเลยครับ ตอนแรกไม่คิดว่างานที่แบบเปิดตัวซีรีส์จะใหญ่ขนาดนี้ครับ ก็อยากแบบขอบคุณพี่โจนะครับที่แบบให้โอกาสที่แบบได้ผมได้มารับเล่นเรื่องนี้ครับผม ครับ อะไรนะฮะ
Character ในเรื่องเป็นยังไง
character ในเรื่องผมรับบทเป็นบีมนะครับ ในเรื่องนี้ก็เป็น character ที่จริงเป็น character จะบอกว่าเป็น character ที่ เป็นมนุษย์ที่สุดแล้วในเรื่อง คือเพราะว่าคนอื่นเขาจะแบบค่อนข้างแบบแปลกค่อนข้างเพี้ยนในแบบในทางของตัวเองอะไรเงี้ย ก็เหมือนแบบตัวละครนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เหมือนเป็นผ้าขาวที่แบบเหมือนแบบเป็นเป็นเด็กที่ไม่รับรู้อะไรในโลกนี้ก็คือแบบไม่รู้อะไรแบบที่สิ่งที่ไม่ดีในโลกนี้ครับเพราะเหมือนแบบทางบ้านเขาแบบได้ดูแลเขาแบบเหมือนแบบเป็นไข่ในไข่ในมือใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไร
ในหิน
ไข่ในหินไข่ในมือแล้วกันไม่เป็นไรหรอก โอเคก็เป็นไข่ในหินใช่ไหมก็แบบเหมือนแบบ เอ่อถูกเลี้ยงมาแบบนั้นก็เลยแบบเหมือนแบบก็จะมีแบบคอยแบบพวกพวกแปลกๆมาแบบ treat ให้กลายเป็นพวกเดียวกันครับผมก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นมาเฟียคนถัดไปในองค์กรครับผม
เรียกได้ว่ามันแตกต่างจากตัวเราเยอะไหม
แตกต่างกับตัวเราเยอะไหมณตอนในตอนนั้นนะครับที่แบบมันได้รับบทนี้ก็คือแบบ ก็คือมันคือตัวเราเลยที่แบบเราก็เหมือนแบบตอนนั้นที่ผมได้รับบทก็คือตอนอายุสิบเก้า สิบแปดอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตอนนั้นเหมือนแบบก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนไม่ได้รับเหมือนแบบยังใสๆมากๆในโลกนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนแบบไม่ได้รู้อะไรอะไรอย่างเงี้ยเลยก็แบบเหมือนแบบ ค่อนข้างตรง กับ character ครับผม
ยากไหมกับการเล่นคิวบูอะค่ะ
อะไรนะครับ
ยากไหมกับการเล่นคิวบู
อ๋อคิวบูคิวบูคือค่อนข้างค่อนข้างหนักหน่วงมากครับก็คือก่อนที่จะเข้าคิวบูอ่ะก็คือมันต้องเวิร์กช็อปกันแบบหลายวันมากๆเพราะว่ามันมีแบบอะไรที่เราต้องจำว่าเราต้องหลบทางไหนแบบ move ไปทางไหนอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบค่อนข้างท้าทายเราแต่แบบเราก็ทำได้เต็มที่ครับผม
เรียนเพิ่มเติมเยอะไหมคะ
อะไรนะครับ
เรียนเรียนเพิ่มเติมเยอะไหมคะ
มีครับ มีแบบคลาสแบบการแสดงเพิ่ม แล้วก็มีคลาสแบบ body ให้แบบเหมือนแบบร่างกายเราพร้อมกับการแบบคิวบูอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าคิวบูมันค่อนข้างใช้ body เยอะ หรือว่าแบบค่อนข้างเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็เหมือนต้อง train body ก่อนที่จะออกกอง
การเตรียม body นี่ทำให้เราแบบว่ามีกล้ามแน่นๆ มีซิกพงซิกแพคเพิ่มไหมคะ
ได้จริงๆในซีรีส์ก็มีโผล่ๆมาบ้างครับ อาจจะแบบใช่ก็อาจจะเป็น อี พี แรกเลยที่แบบอ่าเปิดตัวตัวละครอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแบบให้ทุกคนได้แบบได้เห็น แบบ พิวๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็แบบอยากให้ทุกคนติดตาม
ไม่เป็นมาพูดถึงหน่อยโควิดที่เพิ่งหายป่วยมาเป็นยังไงบ้าง
ครับโควิดเพิ่งหายป่วยมาก็ ก็จริงๆก็คืออาการโควิดผมก็ไม่ได้หนักหนามากครับแค่แบบอ่าเป็นแค่ปวดหัวแค่หนึ่งวันแล้วก็ก็หายเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหมือนหลังจากที่เข้าไปแบบรักษาได้แบบในการกักตัวก็แบบสิบวันก็เหมือนไม่มีอาการอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ ผ่านมาด้วยดีครับแต่แบบเหมือนจะมีคองลองโควิดนิดหน่อยที่แบบเหมือน <clears throat> เราใช้เสียงไม่ค่อยไม่ค่อยได้เหมือนแต่ก่อนเลยเหมือนแบบหายใจไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเต็มปอดอะไรอย่างเงี้ยครับแต่แบบตอนนี้ก็เหมือนอาการดีขึ้นแบบเหมือนได้แบบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยช่วยก็แบบมันก็ช่วยได้เยอะมากครับ
พูดถึง SaveHouse หน่อย
SaveHouse ได้จบไปใช่ไหม
เป็นยังไงบ้าง
ครับจะบอกว่าเป็นอะไรที่ใหม่ๆสำหรับผมมากเพราะว่า ชีวิตนี้ก็คือไม่เคยเข้ารายการเรียลิตี้โชว์แบบนี้มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบเหมือนเป็นเป็นอะไรใหม่ๆแล้วแบบก็เจอพี่ๆทุกคนแบบพี่ออฟพี่กันพี่มิกพี่เอิร์ธแบบพี่ซีพี่จิมมี่ผมอะไรอย่างเงี้ยครับกับดังอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบสนุกมากเลยครับเป็นมาเป็น ถ้าแบบถ้าเป็นไปได้ก็เหมือนอยากกลับไปใช้ชีวิตในบ้านนั้นอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นแบบมันเป็น ความทรงจำที่แบบน่าจดจำแล้วก็ผมก็จะจำไปเรื่อยๆเพราะว่าผมก็แบบถ่ายรูปเต็มไปหมดเลยครับ
เราเข้าไปอยู่ใน SaveHouse เรารู้สึกเซอร์ไพรส์พี่ๆคนไหนบ้างไหมในใน SaveHouse
เซอร์ไพรส์พี่คนไหนบ้างไหมถ้าเรื่องที่เราคิดว่าแบบเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยจะบอกว่าทุกคน ก็เป็นอย่างที่ผมคาดคือทุกคนแบบน่ารักแล้วก็เป็นกันเองมากๆแบบไม่ว่าเป็นใครก็ตามอะไรเงี้ยครับพี่ออฟพี่กันพี่มิกพี่เอิร์ธทุกทุกคนแบบน่ารักมากๆจริงๆครับก็แบบเหมือน แต่ที่แบบคาดไม่ถึงเลยก็คือ เราตอนแรกเราคิดว่าแบบ แบบเขาพวกพี่เขาก็น่าจะแบบอ่าแบบ keep cool แบบรถเท่ๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่แบบเหมือนแบบพอเข้าไปในบ้าน SaveHouse ก็คือแบบเราก็เข้าใจเลยว่า เอ้ย เราก็เราก็มีคนอื่นที่แบบแปลกเหมือนเรานี่หว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเราตอนแรกก็ไม่คิดว่าจะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเล่นกันขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับก็สนุกดีครับ
คุณคิดว่าใครแปลกที่สุดใน SaveHouse
ใครแปลกที่สุดใน SaveHouse เหรอ
ที่ไม่ใช่เรา
ที่ไม่ใช่ผมใช่ไหม
<laughs> ที่นี่นีโอหรือเปล่า
ไม่นีโอเขา นีโอเขาตลก
อ๋อ
แต่เขาก็แปลก อย่างเช่นแบบ อ่ะผมให้ผมให้ไอให้ระหว่างสองคนแล้วกันเป็นพี่ที่คาดไม่คิดคาดไม่ถึง
คาดไม่ถึง
แบบเข็มขัดสั้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือแบบพี่มิก
เออ อ๋อ
พี่เอิร์ธ แล้วก็นีโอครับ ก็คือตอนคือ ก่อนที่จะเข้า จี เอ็ม เอ็ม ผมก็คิดว่าเอ้ยพี่เอิร์ธแบบพี่มิกเนี่ยแบบเป็นคนเข้มเข้มเท่ๆแบบหล่อหน้าตาเขาหล่ออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่พอพอพอเข้าไปก็เหมือนแบบได้เห็นพี่ๆเขา twerk กันก็ก็ตกใจครับเพราะว่าแบบก็ไม่คิดว่าแบบจะเห็นรุ่นพี่แบบ twerk กันอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็แบบ แปลกใหม่ดีครับ
อ่ะคุณว่าพี่มิกเซอร์ไพรส์อะไรคุณสุดเขาพูดมาขนาดพี่มิกทำอะไรที่เซอร์ไพรส์คุณที่สุด
อะไรนะครับ เซอร์ไพรส์อะไรที่สุดเหรอจริงๆคืออยู่กับพี่มิกครับเหมือนแบบได้ปลด skill ทองหลายๆอย่างครับ อย่างเช่น skill ทองอย่างเช่น กันกรี๊ดครับ
อ๋อ
กันกรี๊ด แบบมีอะไรไม่ถูกใจกรี๊ดเลยครับกรี๊ด
อ๋อกรีดนำก่อน
กรี๊ดกรี๊ดมาเลยแล้วทุกอย่างจะดีครับผมก็
อ๋อ
ใช่
เรียกได้ว่าพี่เร็วกับพี่มิกก็คือพี่มิกสอนว่ามีอะไรให้กรีดนำไว้ก่อน
ไม่มันมันเป็นแบบการเล่นกันอะไรอย่างงี้มากกว่าครับแบบว่าก็ตลกตลกแบบ
อืม
ครับ
นะคะงั้นซีรีส์จะ on แล้ววันศุกร์นี้วันศุกร์ที่เป็น
วันศุกร์นี้อ่าแล้วแต่ดาวใช่ไหมฮะอ่าแต่
เออ
ไอ้ผมขอฝากเรื่องนี้ก่อนได้ไหมได้ไหมเอ่ยได้ไหมค้รับก็ครับก็สำหรับเรื่องการ
ได
Netflix นะครับหรือว่าเอ่อปืนกลโลกนกเพียนนะครับก็จะ on เป็นวันแรกนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนนี้นะครับก็ ทุกวันพฤหัสห้าทุ่มตรงนะครับทาง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้าครับผมแล้วก็เรื่องของผมนะครับที่กำลังจะมา
อ่ะงั้นถามหน่อยละกันแล้วแต่ดาวเป็นยังไงบ้าง character ของเรา
ครับ character ใช่ไหมครับก็ character ผมรับบทเป็นคาบคลื่นครับซึ่งคาบคลื่นจะเป็นคนที่สุขุมเป็นคนที่นิ่งเป็นคนที่เหมือน ไม่ค่อยกล้าแสดงออกอารมณ์ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง เอ่อก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น character ที่ค่อนข้างตรงข้ามกับผมที่แบบผมก็แบบเป็นคนที่แบบค่อนข้างพูดอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะเหมือนแบบ ท้าทายผมนิดนึงแต่เหมือนก็จะเป็นข้อดีที่ว่าเราเวลาเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะไม่หลุดเอาตัวเองมาใส่ในตัวละครอะไรอย่างเงี้ยครับก็แฟนๆหรือว่าแบบผู้ชมก็จะได้เห็นผมอีก แบบหนึ่งที่แบบ ไม่ใช่ผมไม่ใช่จุง แต่เป็นคาบคลื่นครับผม
เราได้ร่วมงานกับดังเป็นยังไงบ้างคะ
กับดังก็น่ารักดีครับ น่ารักเป็นเหมือนด้วยความที่แบบพวกผมแบบอายุไล่ๆกันแบบยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยแบบห่างกันแค่เดือนอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนแบบได้ใช้เวลาร่วมกันได้ไปนู่นไปนี่ได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนแบบทำให้แบบการทำงานมันง่ายขึ้นคุยอะไรก็แบบมีอะไรก็คุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบ ก็เป็นคู่ที่ น่ารักอ้าวก็ชมตัวเองก็ได้เนาะก็ก็ถือว่าน่ารักครับน่ารักน่ารัก
คุณประทับใจอะไรเขาที่สุดคะ
อะไรนะครับ
ประทับใจอะไรดังที่สุดในการทำงานด้วยกัน
ประทับใจอะไรเขาที่สุดเหรอ นี่มีหลายอย่างจริงๆอย่างเช่น ผมชอบความที่แบบเขา เขาเต็มที่กับหน้าที่อย่างแรกเลยครับคือแบบเหมือนช่วงแรกๆที่ถ่ายทำอะไรนะก็เหมือนแบบผมก็แอบเป็นห่วงเขาว่าที่ว่าเหมือนก็เป็นถือว่าเป็นเรื่องแรกของเขาด้วยแบบถ้าแบบที่เป็นตัวตัวหลักอะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบ เอ่อก็ก็เลยแบบเหมือนเป็นห่วงเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่เหมือนแบบพอได้คุยกับเขาแบบเขาก็กลับไปทำการบ้านเขาก็แบบมาถามผมว่าแบบเอ้ยมาต่อบทกันไหมบทนี้ควรเล่นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบทำยังไงก็เหมือนเขาเต็มที่กับการทำงานเขาเต็มที่กับหน้าที่ที่เขาได้รับก็ประทับใจในส่วนนี้ของเขาครับ
งั้นสุดท้ายแล้วให้ฝากซีรีส์กับแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับ ก็ครับก็สำหรับแล้วแต่ดาวนะครับก็จะ on air เป็น อี พี แรกแล้วนะครับวันศุกร์นี้นะครับหรือว่าวันที่แปดเมษายนนี้นะครับทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งนะครับก็ทาง จี เอ็ม เอ็ม ที วี ยี่สิบห้าครับผม แล้วก็สำหรับคนที่อยากดูย้อนหลังนะครับก็สามารถดูได้ที่วิวครับผม
อ่ะค่ะสุดท้ายให้ฝากอีกเรื่องหนึ่งค่ะสงกรานต์ปีนี้ค่ะฝากความคิดถึงแฟนๆหน่อยค่ะ
ครับ สงกรานต์ปีนี้นะครับก็สำหรับคนที่ออกไปต่างจังหวัดหรือว่าไปเยี่ยมนะครับก็ขับรถระวังนะครับเมาไม่ขับนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็สถานการณ์โควิดก็ยังเอ่มยังยังก็ยังอันตรายอยู่ในระดับแบบในระดับที่แบบเราควรต้องระวังอยู่นะครับก็อย่าลืมใส่แมสแล้วก็พกเอ่มเจลแอลกอฮอล์ไปทุกที่นะครับผมก็เป็นห่วงนะครับ ก็ขอบ ขอบคุณนะครับ
ค่ะ
ครับ
อินเสิร์ตค่ะ
ครับ
ทางนู้นเลยค่ะ ทางนี้ก่อนค่ะทางนี้ก่อนค่ะ
ครับ ครับ